สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัชพร กุพิเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ สังเกตวิเคราะห์และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งของวัตถุกับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุและมวลของวัตถุ ความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งแรงลัพธ์และมวลของวัตถุ วัตถุประสงค์ก็คือ หนึ่ง เพื่ออธิบายและทำความเข้าใจกฎข้อที่สองของนิวตัน สอง วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างแรงลัพธ์ ความเร่งและมวลของวัตถุ สาม ใช้ตัวอย่างเชิงปฏิบัติและคำนวณเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ดังกล่าว กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตัน วัตถุจะเกิดความเร่งในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์ที่กระทำ โดยขนาดของความเร่งขึ้นอยู่กับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุและแปรผกผันกับมวลของวัตถุ สมการพื้นฐาน F เท่ากับ เอ็ม เอ F ก็คือแรงลัพธ์ A คือความเร่ง ส่วน M ก็คือมวลของวัตถุ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ความเร่งกับแรงลัพธ์ การสังเกตก็คือเมื่อ F เพิ่มขึ้นและ M คงที่ A จะเพิ่มขึ้น ความเร่งและแรงลัพธ์มีความสัมพันธ์เชิงเส้น สอง ความเร่งกับมวล เมื่อ M เพิ่มขึ้นและ F คงที่ A จะลดลง ความเร่งแปรผกผันกับมวล ตัวอย่างการวิเคราะห์สถานการณ์ก็คือกล่องบนพื้นเรียบมีแรงลัพธ์ F เท่ากับ สิบห้า นิวตัน ส่วนมวล สาม กิโลกรัม เอ่อ จะเป็น A เท่ากับ F ส่วน M ก็คือ สิบห้า ส่วน สาม ได้ ห้า การแสดงผลด้วยแผนภาพ หนึ่ง แผนภาพและความเร่ง แสดงแรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุในทิศเดียวกับความเร่ง สอง กราฟความสัมพันธ์ กราฟที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่าง F กับ A เส้นตรง M คงที่ กราฟที่สอง ความสัมพันธ์ระหว่าง M กับ A เอ่อ กราฟโค้งลงเมื่อ M คงที่ สรุปและข้อสังเกต หนึ่ง กฎข้อที่สองของนิวตันในชีวิตประจำวัน ใช้อธิบายการเคลื่อนที่เช่นการออกแรงผลักผลักวัตถุ สอง ข้อสังเกต ความเร่งของวัตถุขึ้นอยู่กับแรงลัพธ์และมวลของวัตถุโดยตรง การเปลี่ยนมวลหรือแรงจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่โดยทันที สาม การใช้งานในการคำนวณพลังงานที่ต้องใช้ในยานพาหนะ การวิเคราะห์ระบบกลไกในงานวิศวกรรม ต่อมาเป็นเกมก็คือเพื่อนแบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่มแล้วก็ส่งตัวแทนออกมากลุ่มละหนึ่งคนเพื่อที่จะมาโยนปิงปองและตอบคำถาม
กลุ่มละกี่คนนะ
กลุ่มละสี่กลุ่มอ่ะ
เจ็ด เจ็ด
เออ
นี่ไง ถ้ามีเป็นคนหนึ่งสามสี่กลุ่ม
ไอ ไอคอร์สไปโยน <laughs> จะได้เมื่อวานไม่เข้าวันนี้ก็น่าจะเข้า
กลุ่มละเจ็ด
ไม่ไงก็ถึงทีแล้วก็
ไปเลยพีท
ไปโยนลูกปิงปอง
ไปเที่ยวอะไร
ได้ได้ ขออนุญาตดิ เอาเลยยอมแล้ว
สองกลุ่มเหรอ
ไอพีทอยู่
สี่เอ้ยโต๊ะสี่ตัว
ตัวสี่ตัว
คอยสองตัวแล้ว
ข้างๆไงน้ำชนน้ำ
กูใจดีเลย
เอาเอาพี่กายยังไม่เอานะ
ต้องมีบอกอะไร
พีทไป
มันเป็นคนใช่ไหม
ฟิวเรา
ไม่ไม่มันมีหกไก่หนึ่งตัวตั้งนานไอ้ฉันไม่มากูเลยหกเห็นห่วงว่ะ
อันนี้เราอยู่
สี่ห้า
กูอยู่
กลุ่มละเจ็ดไม่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มึงอยู่ตรงเนี้ย
ได้ นี่ชื่ออะไรนะ
เฟิร์สเฟิร์สต้องอยู่กับ
ไม่มันจะมีกลุ่มละเจ็ดคน
ไปไปไปเร็วเดี๋ยวเวลามันเลย
เลยเร็ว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 
พีทไปโยนมาพีท
อีไป
โยนปิงปองให้
โยนไป
เข้าถ้วย
เพื่อนส่งเลยทีละหนึ่งคน
เธอต้องถอยออกเพื่อน
มันมุกอ่ะ
ฝั่งโน้นต้องอยู่ฝั่งโน้น
เย้พอชนะแฟนแฟนไทยแฟนต้องดูพีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแฟนเพน
ไม่ใช่ก็
โอ้โห
เพื่อนหยิบ
อะไรกลุ่มหนึ่ง
ถ้าปิงปองมันกระเด็นมาแล้วหยิบแล้วก็ไปเล่นต่อได้เลยนะจนกว่าจะใครจะเข้า
จนกว่าจะมี
โอ้ยโยนในตรงกัน
เพื่อนยืนในเส้นเดียวกันนั่นแหละนั่นแหละตรงที่พอยืนนะเส้นได้พอยืนนะ
โอ้ยปิดพัดลมตรงพีทด้วยเว้ย
นี่ไง
เมื่อวานใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
โยนแล้วก็ตอบคำถามโยนเข้าไปทีมแรกก็จะตอบคำถามเข้าเลย
ห้ามเยอะตัว
ตรงกันนะบุรีโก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 ้
สู้เขาเว้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงอันนี้ตรง
ไกลกว่าเดิม
บุรีโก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 ้
เอาเหรอ
ไฟติ้งผี
ถ้าพีทแพ้นะ โอ้แค่ลองยังไม่เข้าเลย
ไหนโยนก่อน
อะไรลองลอง
แบบ
ลองได้
อ่ะซ้อมซ้อมซ้อมรอเพื่อนซ้อมรอเพื่อนนะพี่ซ้อม
แค่ซ้อมแค่ซ้อม
พีทโยนดีเบิร์ดบอยเลยเลยสอนพี่แก้
มา พร้อมแล้วพร้อมแล้วมามามา
มาเพื่อนเริ่มเลยค่ะโยน
หนึ่งสองสาม
ไอ้ไอ้แฟนอะไรไอ้แฟนตอบไอ้แฟนอะไร
อ่ะผ่านไปตอบเพื่อน
ไอ้แฟน
F หมายถึงอะไรในสมการ F เท่ากับ M A
เก่งมาก แรงรับแรง
ไอ้แฟน
เอ๊
แล้วก็แล้วก็ไปโยนต่อ
ไม่ได้เราค่ะ
นี่ แล้วก็
แล้วกูคือใครเนี่ย
นี่มึงอยู่นี่
โอเค ต่อไป
มึงก็ยังไม่พูด
โยนต่อเลย โยน
โยนโยน
ไม่เป็นไรได้
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เอาไปมาเก็บลูก
เร็วเร็วเร็วพลิกไป
เส้นเดิมนะคะ
เก็บลูกมัน
เออปีปีเร็ว
โยนเส้นเดิม
ไม่โยนไม่ได้เลย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยโยนกันไงอ่ะ
โยนนะคะ
โยนกันได้ไงวะ
M ในสมการ F เท่ากับ M A
ไม่ได้ครับเพื่อนไม่ได้ครับ
โอ้โหยังอยู่เส้นเดิมเลยนะ
ต้องโยนอย่างเดียว
เปลี่ยนคนได้
เปลี่ยนคนได้เปลี่ยนคนได้
คนได้เอาเลยเอาเลยนะเล่นกันเลยไม่ยากรู้เลย
เฮ้ยตุ้มมาว่ะ
ไม่ยาก
กูไม่ได้เห็นว่าตู้มันลานวันนี้
ไม่ได้
ได้ได้ได้
อันนี้ได้อันนี้ได้
เพื่อนเขาหายไปแล้ว
เฮ้ยไปแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้เพื่อน
มามามา
มาเพื่อน
กูก็ตก
ไม่โยน
โอเค
ต่อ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 
อันนี้คำถามสุดท้ายแล้วนะ
อุ้ยก็ชนะแล้วป่ะ
เอาน่าจะ
เอาไปเลยปะ
เอามาดู
โยนให้เขาค่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเข้าเข้า
เอ๊ะ
ทีมเราเข้าใช่ปะโอเคโอเค
ตุ๊กตอบค่ะ
หน่วย F ในแรง F I F I คืออะไร
เราได้ตอบ
คืออะไรวะคืออะไร S I คืออะไร
ไม่บอกเว้ยไม่บอกเว้ย
เอาตอบไม่ได้นะ
หนึ่งสอง
ยังไม่ทำเลย
สาม
นิวตันอ่ะเออนิวตันอะไรถูกแล้วกัน
เคยูดี
หมดยัง
หมดแล้ว
โอเค สรุปใครชนะ
กลุ่มเจ้าฟิล์มชนะนะคะ
เอกลุ่มเจ้าฟิล์ม
เจ้าฟิล์ม
เจ้าฟิล์ม
อีกรอบ again please
โอเค
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนออกเพื่อนออก
นี่
โอ้ยกูยัง